วันนี้เจอวันนี้ วันนี้บอกเลยว่ามันตาชมาก เพิ่งเปิดบ้าน พอเปิดบ้านแล้วหันไป เอ๊ะ รถอะไรจอดอยู่หน้าร้าน เอ้า รถตัดหญ้าของพ่อมาส่งแล้วจ้า หลังจากที่สั่งทำไป เวลาสตาร์ท
พอ พอดันโค้ง
เปิดโช้ค
ดัน ดันโค้ง
ค่ะ
เดี๋ยวจะตัด
เหมือนเครื่องตัดหญ้า ว้าว
พอมันติดแล้วก็ดัน
อ๋ออ๋อ
ขึ้น
ค่ะ อ่ะฮะ แค่นี้เหรอ
เวลาขี่ ดึงคลัตช์
ดึงคลัตช์
เกียร์
กดเกียร์ค่ะ
แล้วกดเกียร์
อัน อ๋อ
รถยนต์
อ๋ออ๋ออัน อันไหนเกียร์ไหนอะคะ
อ๋อ
อันไหนเป็นเกียร์ไหนคะ
อันนี้เกียร์หนึ่ง
หนึ่ง
ฝั่งนี้เกียร์ถอย
ถอย
ฝั่งนี้สอง
อ๋อ
เกียร์สามเกียร์เดินหน้าแล้วก็หมุนเกียร์ถอย
อ๋อ ค่ะ แล้ว วิธีการดูแลต้องดูแลอะไรเป็นพิเศษไหมคะ
เอ่อส่วนมากจะเป็นถ่ายน้ำเครื่องครับ
ตรงไหน อัน อัน อันนี้คืออะไรคะ
คันเร่งครับ
อ๋อ อ๋อ เมื่อกี้เอาคันเร่งลง
เนี่ยคือราคาน้ำมันเครื่อง
อ๋อ แค่นี้ใช่ไหม
ก็ ครับคือห้าครั้งถ่ายทีนึงก็ได้ครับคือว่าใช้งานเยอะ
โอเค โอเค อ๋อ โอเค โอเค แค่นี้เหรอ
ๆใช่ครับ แล้วก็ตั้งไฟ ไฟไฟสูงฝั่ง
อืม
มันมีน็อตนะครับ
อืม ค่ะ
สองตัว นี่ตัวหนึ่งนี่ตัวหนึ่ง
อ่ะฮะ
แล้วก็ข้างล่างเหมือนกันครับนี่ตัวหนึ่งนี่ตัวหนึ่ง
อ๋อ
คลายออกแล้วก็ดึงขึ้นดึงลง
อ๋อ ตรงนี้ปรับระดับได้
ใช่ครับดึงขึ้นแล้วก็พอเราเราได้ระดับแล้วเราก็ล็อกไว้คืน
อืม โอเค ได้เลย
ครับ
ดึงขึ้นดึงลง ตรงนี้มันก็จะเลื่อนขึ้นเลื่อนลงเนาะ
ใช่ครับ
โอเค
พอได้ระดับแล้วเราก็ล็อกไว้คืน
ค่ะ ต้องบอกที่ไปที่มาก่อนนะว่ารถคันนี้เนี่ยสาเหตุที่สั่งทำเป็นเพราะว่าคุณพ่อไปเห็นในทีวี น่าจะช่องสามมั้งหรือช่องไหนสักช่องที่ออกข่าว เออ พอออกข่าวปุ๊บพ่อดิฉันก็จดเบอร์เลยจ้า สั่งทำเลยทันที สั่งทำก็ได้คิวที่ประมาณห้าสิบกว่าๆเนาะก็ได้มาตอนสิ้นปีพอดี ถือว่าเป็นของขวัญปีใหม่ที่ดีมากๆ ใครที่สนใจอยากจะได้นะ ก็ลองติดต่อไปได้ที่เบอร์โทรที่ข้างๆรถได้